าผมแบ่งเวลาให้ตัวเองได้ค่อนข้างดีหลังจากที่แบบแมเนจเวลาตัวเองได้แบบเป็นร้อเซผมแบ่งทั้งทั้งขายซีรีส์ทั้งการรับงานอื่นแล้วก็เวลาพักผ่อนพอมีบ้างใช่ยังไงบ้าอมรีวิวชีวิตตัวเองหน่อยได้ไหมปีนี้รู้สึกว่ามันเป็นปีที่ดีของต่อปีนี้ไม่รู้ว่าใช้คาว่าดีได้ไหมแต่กล้าพูดว่าปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าผมโชคดี โชคดีแบบบอกไม่ถูกหมายถึงว่ามวลรวมตอนสิ้นปีอะครับความรู้สึกถึงความรู้สึกถึงสิ่งที่เราผ่านมาตลอดทั้งปีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เราเป็นปีที่เราโชคดีนะเนี่ยการขยันย้อนไปนิดนึงมีโอกาสได้ถ่ายแบบกลับฝั่งแฟบน้องเป็นไงบ้างเขาจะลงปกปีหน้าใช่ไหมของรานใช่รู้สึกจะมาพักตลาด แรกที่ที่เขาติดต่อมาก็คือรับสุดๆเพียรเพียรเราคิดถึงน้องๆนาดาวของรงแต่ว่าถ้ามีโปรเจกต์ไหนที่เราแบบได้กลับไปคอลแลบกันได้ครผมก็แบบเปิดไฟและยิ่งแบบได้เจอพีพีอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับจริงๆไม่ได้ติดว่าต้องเป็นพีพีนะผมว่าทุกคนเลยผมยินดีช่วยหมดไอ้ไม่เคาะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับชิงหนึ่าได้จับพี่น้องฝาแับอะไรเยอะมานเคาะเสร็ทวินบราเธอร์ใช่คือเดี๋ยวในบทสัมภาษณ์อ่ะผมว่าบทสัมภาษณ์ของเล่มงนี้น่าสนใจ มันเป็นสัมภาษณ์แบบที่เราไม่เคยโดนสัมภาษณ์เหมือนกันอยากให้ทุกคนดีออเดอรเลยไม่้มันพูดแด้ไหมได้ไดได้ได้ดแล้วดนไดาได้ไดาไา้ด้ไันได้ได้ได้อง้ัต้ได้ไ้ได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 ้ไ้ได้นด้ได้อด้ได้ไ้ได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 ้นด้นด้นด้ไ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 ดด้ได้้้ไา้้มดีด้ด ถือว่าไปสั่งซองเนาะก็จะหายากาาได้คาา่ามาโอเคครับเราไ